การช่วยเหลือประชาชนจากผลกระทบการน้ำหลากกันบ้างนะคะ ซึ่งทางทหารจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ก็ได้มีการช่วยเหลือผู้ประสบภัย น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร ในพื้นที่ของจังหวัดลำปาง หลังเขื่อนกิ่วคอหมาและเขื่อนกิ่วลมระบายน้ำจากเขื่อนค่ะ หลังจากที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันก็ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรในหลายหมู่บ้าน พื้นที่จังหวัดลำปาง ประกอบกับมีการระบายน้ำออกจากเขื่อนกิ่วคอม้าและเขื่อนกิ่วลมในปริมาณมาก เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับเขื่อน จนทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำวังสูงขึ้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ทางด้านของพันตรีวิทยวัฒน์โลนันท์ผู้บังคับกองร้อยทหารช่างที่สี่กองพันทหารช่างที่สี่ก็ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและชุดกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบสองร่วมกับสำนักงานชลประทานที่สองจังหวัดลำปางให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับบริเวณชุมชนสะพานวัดเกาะวาลุการามฝั่งวัดปงสนุกตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางโดยได้นำกำลังพลพร้อมเรือยางบรรทุกอาหารน้ำดื่มและสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นครับไปมอบให้กับผู้ประสบภัยรวมไปถึงการช่วยขนย้ายทรัพย์สินแล้วก็สิ่งของมีค่าต่างๆขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัยรวมไปถึงลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนนะคะซึ่งจังหวัดลำปางถือว่าหนักจริงๆรอบนี้
อืม ใช่ครับผม อ่าใช่ครับ